ไอ้เก่งจะวางตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม ดูรอยขุดกินถั่วครับผมนี่ มาครับเดี๋ยวเก่งจะวางตรงนี้ เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับผมหมายสุดท้ายแล้ว จุดสุดท้ายนะครับ โอ้ โอ้ ท่านผู้ชมฮะดูฮะไอ้เก่ง ครับไว้ตรงนี้แต่ มาลุ้นตัวสุดท้ายด้วยกันครับผม แถวนี้โอ้ลั่น เอาแฮมแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแฮมแล้วนะครับผมในช่องของ KengNokkalara นะครับท่านผู้ชมวันนี้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาใส่กับดักหนูอีกตามเคยนะครับผมหมายเดิมครับหมายสวนถั่วครับผมแต่วันนี้ พิเศษก็คือ <laughs> เขาไม่ได้ไปงมทั้งปูแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อไอ้ ข้าวโพดนะครับผมไอ้เก่งเลยใช้ขนมปังนะครับผมขนมปังอบกรอบนะฮะไปครับท่านผู้ชมว่าเหยื่อของเราชนิดนี้อาจจะได้ใช้เป็นชั่วคราวนะครับผมแป้งครับผม <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปชมนะครับเดี๋ยวเก่งจะพาท่านผู้ชมไปใส่นะครับผมว่าเขาใส่กี่จุดนะครับผมแต่เก่งตะกี้ได้เก่งไปดูแล้ว หมายเดิมๆของเขาก็ยังมาอยู่ครับยังมาอยู่ฮะ เว้นระยะไปช่วงหนึ่งครับผมเพราะว่าช่วงก่อนฝนตกครับ ฝนตกแล้วไอ้เก่งไอ้วันๆว่าเดี๋ยว เวลาเขาไปเหยียบแล้วจะเหยียบใส่ถั่วเพื่อนนะครับผมทำให้ถั่วเพื่อนเสียหายนะครับ และช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกไอ้เก่งก็เลย กลับมาที่หมายเดิมของเราครับผมยังมี รอยมันหากินอยู่นะครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไป นี่ครับผมด้วยกับวงเดือนของเราเช่นเคย ครั้งก่อนมา ไอ้เก่งลืมไว้นี่ตัวหนึ่งอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยากเหลือเกิน นี่ครับผม นี่ครับวงเดือนของเราครับผมไปครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมดูฮะ รอยกลิ่นมันนะครับผมก็ยังมีอยู่นะ ดูครับผมรอยคุยมัน ไอ้เก่งจะวางตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม ดูรอยขุดกินถั่วครับผมนี่ มาครับเดี๋ยวเก่งจะวางตรงนี้จุดหนึ่งนะครับผม ที่เขาเรียกหมายนี้นะครับจุดนี้นะครับไอ้เก่งคิดว่ามันน่าจะเอานะครับผมน่าจะมานะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นทางเดินมันครับท่านผู้ชม มาแน่ๆ เสียบเข้าไปแล้วครับผม ขนมปังอบกรอบ <laughs> คิดว่าคงน่าจะประมาณครับ โอ้กับดักก็แข็งเหมือนเคยนะครับ โอ้ ถ้าหนีบมือนี่มีเจ็บนะครับท่านผู้ชมนี่ ทำไมแข็งแบบนี้โอ้ย ปักไว้ก่อนนะครับ ปักไม่หลักไว้ก่อนเลย อย่าหลุดอีกแล้วอย่าหลุดอีกแล้วอย่านะ อย่าดีดนะหนู โอเคครับผมจุดแรกผ่านไปไปครับท่านผู้ชมไปจุดสองแล้วครับ หมายนี้เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับผมที่ ลั่นสองครั้งครับท่านผู้ชมเชื่อก็ครับผมลั่นทั้งสองครั้งแต่บัดติดนะครับผม แล้วก็มันลากเหยื่อเราไปไกลมาก ลากไอ้กับดักนะครับผมจะเหยื่อ วันนี้ ต้องได้ตัวครับผม ต้องโดนตัวต้องโดนตัวแล้ว วันนี้เราใช้กับดัก9ตัวนะครับผมเพราะว่าครั้งก่อน ที่ฝนตกนะในเก่งลืมไว้1ตัวครับ ลืมไว้ตัวหนึ่ง มันลืมไว้ตรงไหนมั้งครับผมก็หายได้กับบ๊ะ เพราะวันนั้นฝนตกด้วยนะครับ ใส่เหยื่อลงไป หมายนี้ถือว่าหนูนักนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเท่าที่เก่งดูนะฮะ เอาครับผม วันนี้ หน้าจุดนี้นะครับผมเป็นครั้งที่3แล้วนะครับผมที่มาใส่เพราะว่า มันเป็นรูครับผมท่านผู้ชม ไปครับไปต่อเลยครับผม เราจะใส่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่า เก่งดูแล้วมันเป็นทางเดินของมันครับ <laughs> นี่ปักไปปึก ปึก ท่านอื่นนะครับผม ช่องอื่นเปิ้นบ่าทำไม้ลักนะครับผมไอ้เก่งใช้ไม้ลักนะเพราะว่าเท่าที่ไอ้เก่งดูแล้วบางท่าน ไอ้หนูมันดึงไอ้กับดักไปนะครับผมไก่เหมือนครับท่านผู้ชมบางท่าน แทบแบบว่ากับดักมันหายไปตัวหนูเลยนะฮะหนูมันตัวใหญ่นะครับ นี่ครับผม นี่เหยื่อขนมปังกรอบเรา <laughs> ไม่ได้ไปตันไม่ได้ทานซื้อครับผมวันนี้ เลิกงานแล้วก็ รีบเข้าบ้านนะครับ วางไปเลย นี่ครับ ต้องระวังหน่อยนะครับผม กับดักวงเดือน มันชอบลั่นครับท่านผู้ชม ลั่นง่ายมากเลย โอเคครับวันนี้บัลลั่นครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้เราไม่ได้เจ็บตัวกับมันนะครับผมไปครับไปต่อแล้วครับผม นี่ครับเด็กเก่งจะให้ท่านผู้ชมดูรูมาเลยนะครับผม นี่ฮะ ดูครับท่านผู้ชม ดูรูมันครับนี่ อันนี้คือข่วยมันนะครับผม นี่โอ้โห นี่เดี๋ยวจะวางตรงนี้สักตัวหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เลย มาครับวางกับดักครับผมเหยื่อนี้ต้องมาแล้วครับผมแบบนี้ นี่ครับ ปักเหยื่อลงไป คนจะปักเหยื่อต้องกำไอ้ ตั้งเพปอีกวงหนึ่งอีกซีกหนึ่งแน่นๆนะครับผมถ้ามาเรียบร้อยมือเรา โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมไปจุดต่อไปแล้วครับ มาดูร่องรอยการกินของมันนะครับผมนี่ โอ้ยคุยกันแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ตรงนี้ต้องอีกจุดหนึ่งครับผมต้องวางแล้วแบบนี้ ปรับพื้นที่นิดนึง5หรือว่าที่6นะครับผ่านไปแล้วครับ ไปอีกต่อไปครับผมค้างแหม3-4ตัวครับไปครับ ดูทุ่งถั่วลิสงนะครับผม มีประมาณ 2-3 ลอกนะครับท่านผู้ชม3 ลอกฮะ นี่ครับผม อันนี้ครับกระท่อมที่เรามาพักทุกครั้งก็มีแล้วครับ ดูครับท่านผู้ชมดูรอยกินมันครับ กินดุมากเลยครับ เปิงเจ้าของสวนเปิ้ลบอกว่าให้เอามาใส่เลยนะครับผมมันต้องเกรงใจนะครับ ดูฮะดูมันกินฮะ ชาวสวนจะไปเหลืออย่างกินขนาดนี้ <laughs> เหมือนมีเสียงรถมาครับ เสียงรถยนต์ฮะเพราะช่วงนี้บ้านในเก่งเปิ้ลก็ ยังมีเก็บลิ้นจี่อยู่นะครับผม ลิ้นจี่ตามฤดูกาลนะครับ อย่าดีดนะครับอย่าดีดนะครับผม ไม่เอานะ วันนั้นดีดใส่มือกำครับโอ้โหเจ็บพอได้ใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับผม จุดที่6เรียบร้อยครับไปครับผมไปอีก3จุดครับผมท่านผู้ชม จะไล่อยู่บริเวณสวนถั่วนี่นะฮะ บอกไปแล้วครับผมเพราะว่ารอยกลิ่นมันเยอะเหลือเกินครับผม ไปครับไปแหม จุด ที่จะลองวางแถวนี้สักจุดหนึ่งนะครับเพราะว่า รอยมันกินบริเวณนี้ หัวมันดีดใส่มือ ดีดใส่มือนี่ความเจ็บนี่สุดยอดนะครับ ไปครับท่านผู้ชมเหลืออีกจุดหนึ่งครับผม เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับผมหมายสุดท้ายแล้ว จุดสุดท้ายนะครับอึ๊บ โอเคครับผมเรียบร้อยครับท่านผู้ชม9จุดครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปสรุป ผลงานที่กระท่อมนะครับผมว่าตรงนี้ ไกลครับท่านผู้ชมคันครับผมทุกๆครั้งที่มาใส่ เก่งจะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศ ทุ่งนายามหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เปิ้ลยังไม่ได้ปลูกข้าวกันนะครับผมเปิ้ลยังไม่ทำนากันนะครับ ดูภูเขาด้านหลังครับ อาจจะอึมครึมหน่อยนะครับผมเพราะว่า อาจจะเกิดจาก มีหมอกควันที่เปิ้ลเผาใบลิ้นจี่นะครับผม ซึ่งพี่น้องเปิ้ลได้ทำ สวนลิ้นจี่นะครับ แล้วเปิ้ลสะกิ่งนะครับผม นี่ต้นตอ <laughs> ต้นตอของหมอกควันครับผมดูฮะ เห็นภูเขาฟากปูนอยู่นะครับผมแต่ด้านหลังไอ้เก่งนี่คือเรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้ฮะตรงปลายมือไอ้เก่งเนี่ยนะครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่กระท่อมนะครับผม ว่าเราใส่ไว้กี่จุดอย่างใดพ่องนะครับผม ไปครับเราเดินไปเลยเดินกันแบบนี้เลยครับผม ไอ้เก่งยังสงสัยนะครับว่าจุดนี้ ไอ้เก่งจะใส่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะฮะ ดูนะครับว่า วันนี้มันจะลั่นก่อนนะครับผมเพราะว่า2ครั้งก่อนนั้น ครั้งหนึ่งมันลั่นแล้ว มันเอาไอ้กับดักเฮาหายไปนะครับผมไอ้เก่งไปตัวหาห่างกว่าเกือบจุดที่ไอ้เก่งปักไว้ประมาณ1 เมตรนะฮะครั้งที่2กินลั่นนะครับแต่บัติดครับผมท่านผู้ชม และครั้งนี้ไอ้เก่งมาแก้แค้นอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าคือ จุดเดิมนะตรงที่มันเป็นรูตะกี้นะครับที่ไอ้เก่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูนะฮะว่ามันจะรอดครับครั้งนี้ ไปครับท่านผู้ชม นี่ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศยามเย็นนั้นนะครับผม ไปครับแล้ววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ณจุดนี้นะครับท่านผู้ชม จุดที่เรานัดกับประจำครับผมนี่ครับ กระท่อมรอรัก <laughs> บายบายครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ณจุดนี้นะครับผมสำหรับวันนี้บายบายครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของ KengNokkalara ครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกันที่เดิม ที่เรานัดหมายกันไว้นะครับผมเราจะมา ใจกับดักเขาหรือว่าเราจะพยายามหนูเขานะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ ไปดูเก้าหมายที่เหลือฮะว่าจะโดนหรือเปล่านะครับผมไปครับท่านผู้ชม มาครับผมเราจะไปดูหมายแรกกันโอ้โห โอ้ ท่านผู้ชมฮะดูฮะไอ้เก่ง ครับไว้ตรงนี้แต่ ไอ้อย่างทำไมถึง ไอ้อย่างดีดมาถึงบนเพชรครับ ดูฮะ โอ้เรียบร้อยครับผม โอ้ดูรอยกัดหญ้าครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้ยางมันน่า ดูรอยกัดหญ้ามันครับ โอ้ พลาดไปนิดนึงครับผม ไปอยู่จุด2กันนะครับ จุด2คารูเลยโอ้จุด2นี่บัดเด้งครับ ตรงนี้รูสวยๆนะครับแต่ โอ้ดูฮะ มันทำขี้ขวยมัน อุดรูมาครับท่านผู้ชม ดูครับผม ดูฮะด้านในจะเห็น มันทำไอ้ดินอุดรูมันนะครับ มันไม่ยอมออกมากินครับผม โอ้ นี่ไม่ใช่มีแก้แค้นครับโอ้โอ้ย โอ้ นี่ครับ ดีดเหมือนกันครับท่านผู้ชม แต่ หมดติดอีกแล้วครับดูฮะ ดู โอ้ ฟาวอีกแล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับผม4ตัวแล้ว เหลือ5ตัวครับโอ้เช้านี้ แบบนี้คงมีแก้แค้นครับแบบนี้ต้องมีแก้แค้นแล้ว ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้ตรงนี้ ดูฮะโอ้ย ตรงนี้อีกตัวนึงโอ้โหตัวนี้ถอนลักออกมาแล้วครับผม ดูมันถอนลักออกมาแล้วฮะ โอ้ โอ้ แย่แล้วครับผมกี่ตัวละ5ตัว เหลืออีก4ตัวครับผม โอ้ตัวนี้เหยื่อยังอยู่ครับ เหยื่อยังคงเดิม เดี๋ยวครับผมถ้าแบบนี้เย็นนี้ถ้าได้เจอกันอีกรอบนึงครับบ่ไหวแล้วครับผมต้องแก้แค้นครับ ดิดไป ดิดไป โอ้โห ดิดยากเย็นจัง โอ้ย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 ดีดมือ ฟาวครับ นี่ครับอันนี้มาทำลายหนึ่งละอันนี้ เหยื่อหายครับผมแต่ กับดักไม่ลั่นครับ เฮ้ย กูไป กี่ตัวแล้วครับตอนนี้โอ้ มาลุ้นตัวสุดท้ายด้วยกันครับผม แถวนี้โอ้ลั่นเอาแฮมแล้วท่านผู้ชมดู มันทำ โอ้ลั่นครับท่านผู้ชมนี่ แต่ไม่ติดเหมือนเคยเอาละครับผมสรุปคือวันนี้ ฝาวครับท่านผู้ชมไม่ได้เลย โอ้ โอ้ ฝาวครับฝาวฝาวฝาว จะมาฟังเบื่อกันเต้นะครับผม <laughs> หมายนี้ครั้งที่2แล้วครับผมที่แห้ว ใส่5ครั้งได้3ครั้งครับผม แห้วไป2ครับ ไอ้ที่แห้วนี่คือมันดีดครับแต่ มันบัดติดครับผม สำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า มันแห้วเนาะมัน บรรยากาศมันบ่ค่อยได้นะครับ ไอ้เก่งขออนุญาตเก็บของนะครับผมเก็บกับดักก่อนนะครับ วันนี้ค่อนข้าง <laughs> ไม่ค่อยสบลมเท่าไหร่ครับผมเสียดายนะครับเย็นนี้นะครับผมท่านผู้ชม คลิปหน้านะครับเราจะ มาซ้ำหมายเดิมเนี่ยครับไอ้เก่งถึงจะตัวเองมันให้ได้ครับผม แต่มาเฮ้ยมันได้พลาดละคำนี้ไอ้เก่งจะใช้เหยื่อของเราเช่นเดิมนะครับมันก็คือเหยื่อไอ ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม เหยื่อข้าวโพดไอ้เก่งคิดว่าคงจะบ่พลาดนะครับผม อันนี้เป็นขนมเนาะ เพราะว่าพอดีแต่ว่าไอ้เก่งบ่ได้แวะซื้อข้าวโพดนะครับ ก็เลยซื้อขนมมาใส่ บางอันมันก็ดีดนะครับ แต่มันบ่ติดนะครับ สำหรับวันนี้ไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ต้องขออภัย FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับผม ที่วันนี้เฮาแห้วกันนะครับผม หากินกับธรรมชาติเนาะ มันก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไอ้เก่งจะมาล้างแค้นอยู่ครับผม ไปครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed.